งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะครูต่ายก็จะมาทำกิจกรรมศิลปะบำบัดกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์กันมาหรือยังคะ
บอกจะแล้วบอก
แอบยังเอาเตาด้วย
แล้วทำไมเราไม่เห็นรูปตัวเอง
เกลือกับกระดาษให้มัน
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็วันนี้เราจะทำกิจกรรมวาดภาพด้วยเกลือนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันสิ่งที่ต้องทำต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี กระดาษลังนะคะ ขอให้เป็นสีน้ำตาลให้ผู้ปกครองตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
กระดาษหลัง
ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะคะ ที่บ้านเรามีแต่ถ้าเราไม่มีเกลือ เราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายผงชูรสหรือไม่ก็ทรายก็ได้ค่ะ เราสามารถดัดแปลงได้ในกรณีที่บ้านเราไม่มีเกลือนะคะ
ต้องเอาลังให้มันดิ
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปกาวนะคะ
ดัด
กาวก็เดี๋ยวเราจะใช้สำหรับในการทำกิจกรรมวันนี้กัน ต่อไปก็ดินสอ ใช้ดินสอนะคะ
ใหญ่ นะ
แล้วก็ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเราจะใช้ถาดนะคะสำหรับทำกิจกรรมเวลาเราโรยเกลือกันนะคะ เกลือจะได้ไม่เปื้อนพื้นนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่าเราจะวาดรูปอะไรกัน นี่ มองเห็นกันไหมคะรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเจมส์ตอบครูหน่อยเร็ว
เต่า
เอา
เต่า
มันไม่เลย
เดี๋ยววันนี้ถ้าน้องคนไหนนะคะ
เอา
สามารถวาดได้ก็
ฟัง
ให้น้องวาดนะคะ แต่ถ้าน้องวาดเองไม่ได้ก็เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองช่วยวาดให้น้องหน่อยนะคะ
เอาไปนอนนี่
ก็เดี๋ยววันนี้ครูต่ายจะสอน วาดภาพก่อนนะคะ
เดี๋ยวแม่ก็มา
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววาดภาพให้ดูก่อนนะคะ
นี่ มาช่วยพี่หน่อย
ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยน้องวาดภาพก่อนก็ได้ค่ะ
ให้ผู้ปกครองวาดภาพครึ่งวงกลมก่อนนะคะ เราจะวาดหลังเต่ากันก่อน
เดี๋ยวเรารอ
ว่าเป็น
ถ้าน้องคนไหนวาดได้ก็วาดเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองช่วยนิดนึง
ค่ะตอนนี้น้องเอกก็กำลังวาดอยู่
เราจะไปทีละขั้นตอนนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราเอาหลังเต่ากันก่อน
โอ้
ใช้ดินสอวาดนะคะ หลังเต่าก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปส่วนประกอบอันต่อไปกัน
อุ้ย
เสร็จกันหรือยังเอ่ย
ต้องวาดก่อน
เจมวาดได้เปล่า
ไม่ได้มีคน
ไม่ได้แล้วแม่ไม่อยู่เหรอ
เอาเต่าตามจินตนาการเจมเลยลูก
เต่าตามจินตนาการเลย
วาดเลย
เอาให้สวยเลย แล้วถ้าเราเสร็จหลังเต่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อขาเต่ากัน เราจะวาดเป็นรูป ครึ่งวงกลมนะคะอันนี้จะเป็นส่วนของขาเต่า เดี๋ยวเราจะไปทีละส่วนกันนะ
มันไม่ใช่วกใหญ่
เจมส์แล้วทำยังไงเจมส์วาดไม่ได้อ่ะ วาดรูปอะไรก็ได้ไปเจมส์ถ้าไหนขอดูหน่อยสิ
มองไม่เห็นลูก
ให้คุณพ่อวาดอยู่ข้างหลัง
พ่อไม่อยู่หรอ
คุณพ่อหรือคุณ
ตัวเล็กไปป่าขอตัวใหญ่ๆหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวเวลาโรยเกลือแล้วเดี๋ยวมันจะโรยมองไม่เห็นแปลว่ามันเป็นเต่านะ เสร็จขากันหรือยังคะ ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่หางกับใส่คอเต่ากัน
ไม่ลืมอ่ะ
เราเพิ่มกันมาอีกนิดนึงในส่วนของตรงนี้จะเป็นหางเต่านะคะส่วนตรงนี้จะเป็นคอเต่ามองเห็นกันไหมคะ เจมส์เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะ วาดไปถึงไหนแล้วว่าตัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวโรยเกลือแล้วมองไม่เห็น น้องพึกวาดเก่งจังเลย
อ่ะ
น้องเอกวาดเสร็จหรือยังคะ
เนี่ย
โอ้ยสวยจังเลย ทุกคนน่าจะเกือบเสร็จกันแล้วเจมตัวอะไรน่ะ เต่าในจินตนาการน่ารักมาก เดี๋ยวเราต่อไปเรามาใส่ ดวงตากับปากให้กับเต่ากันนะคะ
ทำยังไงต่อ
แล้วไงต่อนี่ไง ใส่ในส่วนของตากับปากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นตอนกัน
แม่เต่าของ
รอเพื่อนระหว่างเพื่อนที่เพื่อนคนไหนที่ยังตามไม่ทันค่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนนิดนึง อ๋อน้องพึกใส่ตาเลยค่ะมองเห็นกันไหม
ไม่ได้แล้วแม่เอ้ย ไม่ทันเขา
มองเห็นไหมคะ
เนี่ย
ใส่ตากับใส่ปากได้เลยค่ะ
เนี่ย
ว่าไม่ค่อยจะเป็น
โอ้
แม่น้องเจมองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะโอเค
ว่าเตาให้ใหม่
ไอชูให้คุณครูดูหน่อยแม่น้องเจม
ตัว
อุ้ยแม่ตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวพอโรยเกลือแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเรามาใส่ลายบนหลังเต่ากัน
บอกให้เอาหลังนะ
ลายบนหลังเต่ามาแล้วค่ะ เจมใส่ลายบนหลังเต่าให้คุณครูด้วยนะ
ไม่
ทำสองเส้นเหรอ
เอาให้
น้องไฟรูดยังไม่โรยเกลือนะเราวาดรูปกันให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราวาดรูปเต่ากันให้เสร็จก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโรยเกลือกันมองเห็นไหมคะ
นี่ทิ้งมัน
อืม
วาดตัวใหญ่ๆกันหน่อยนะคะเวลาโรยเกลือแล้วเดี๋ยวมันจะได้สวยค่ะถ้าว่าตัวเล็กเราโรยเกลือแล้วเดี๋ยวเราจะรู้กันไม่ออกเนอะว่าเราวาดรูปสัตว์อะไรกัน
เดี๋ยวว่าไอ้ทาย
วาดเสร็จกันหรือยังเอ่ยยกมือให้ดูหน่อย จะได้รู้ค่ะว่าเด็กคนไหนทำเสร็จแล้ว
เสร็จยัง
โอ้ยของน้องเอกสวยมากเลยค่ะ คุณแม่น้องเจ้านายมองเห็นนะคะ โอ้ยของน้องพึกก็เสร็จแล้ววาดเสร็จแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะวาดรูปเต่ากันเสร็จแล้วเนาะ โอ้ยน้องแก้วตาก็มาจ้าเต่ามาแล้วจ้าสวยมากวาดเก่งจังเลย
เอาแค่อะไร
ก็น่าจะครบไปแล้วเนาะว่าเต่าน่าจะเสร็จกันแล้วทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทากาวกันนะคะ
อ้าว กระเด็นไปไหนนะ
กาวนะคะเราจะใช้นิ้วมือนะคะในส่วนของการทากาวนะคะ เราจะใช้นิ้วมือ แตะกาวนะคะ
กาว ยังหายอีกกด
เราจะทากาวในส่วนของเส้นที่เราวาดไว้นะคะทาตามเส้นเลยค่ะทุกเส้นของตัวเต่านะคะ
เอา กาว ทากาว
ใช่ทากาวนะคะตามตัวเส้นตามเส้นที่เราวาดไว้เลยค่ะให้ครบทั้งหมดนะคะ ใช้นิ้วมือนะคะเราจะได้นี่เป็นทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะในการใช้นิ้วมือ
เอา
ทาไปเลยนะคะ
เกลือจิบแล้วมันน่า
ให้ทากาว
ในส่วนของตรงนี้น้องสามารถทำเองได้นะคะผู้ปกครอง
นี่
จิ้มกาว
น้องจะได้มีส่วนร่วมนิดนึงนะคะ
ทำแล้วเหรอ
ทาที่เส้นดำๆเส้นดำ
ทาค่ะทาตามเส้นที่เราวาดไว้เมื่อกี้เนี้ยค่ะ ทาให้ครบทุกเส้นเลย
ๆมันเส้นไม่รู้เส้นดำๆอ่ะ
เนี่ย
เส้นที่แม่ นี่ไงแล้วเจมไปถามมั่ว
เจมส์ถึงไหนแล้ว
อืม
เจมถามมั่ว เก็บก่อนเลยจอน
เดี๋ยวเราทากันไปเรื่อยๆนะคะ ทาจนครบ
ที่เส้นเนี่ยเส้นที่แม่ลาด ที่วาดรูป ครูให้ถาที่เส้น เดี๋ยวเอาเกลือโรยนะ จิ้มเกลือไปดิ
ยังไม่โรยเกลือนะคะเดี๋ยวเราทากาวกันให้เสร็จก่อนเนอะ
กาว
เก็บก่อนซัก
ได้ น้องไฟรุด
ปิดยัง
ทาว่านั่นแหละเป็น
โอเคใช้นิ้วมือแตะกาวได้เลยค่ะแล้วก็ทาตามเส้นที่เราวาดไว้ เดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆก่อนเนอะ
เจ้าจะมีเจ้าตุ่มเนื้อที่งออุ้ยห่าง
โอ้น้องโอมเก่งมากเลย
เลยเด็กทาเองไม่ได้
ถ้าน้องคนไหนไม่สามารถทำได้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะในส่วนของการทากาวค่ะ แต่ดูแล้วน้องหลายๆคนก็สามารถทำได้เนอะ
เจมจะทำได้
โอเค เดี๋ยวเรา ให้เวลากันอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปกัน ผู้ปกครองท่านไหนที่ทากาวเรียบร้อยแล้วยกมือให้ครูต่ายดูหน่อยได้ไหมคะครูต่ายจะได้รู้ว่าเหลืออีกกี่คนที่ยังทำกันไม่เสร็จ เจมส์เสร็จแล้ว
โอม
เดี๋ยวรอน้องแก้วตานิดนึงน้องแก้วตายังทากาวอยู่ น้องอรยาอินพามก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน น้องโอมเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วโอเคยกมือให้คุณครูดู น้องเจ้านายก็เรียบร้อยแล้ว น้องๆหลายคนทำกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวกาวก่อนที่กาวมันจะแห้งนะ ต่อไปนะคะให้ผู้ปกครองเตรียมถาดนะคะ ไว้สำหรับรองนะคะเวลาเราโรยเกลือมันจะได้ไม่เปื้อนนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองนะคะเทเกลือนะคะใส่ถ้วยเพื่อที่เราจะใช้นิ้วมือ
ไม่
หยิบแล้วเราก็จะโรยเกลือกันนะคะ
ต้องขายนะ
อย่างนั้นตามสายเกลือหยิบเกลือมาแล้วว่ะ
ถ้าเกลือไม่มีใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะผู้ปกครอง ถ้าน้ำตาลทรายไม่มีเราจะใช้ในส่วนของข้าวสารก็ได้นะคะ กาวติดมือ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการโรยเกลือกันนะคะ เราจะใช้ ทำมือแบบนี้กันนะคะ
มองทำดี
โอเค แล้วเราก็ ลงไปในเกลือ แล้วเราก็โรยตามในส่วนที่เราทากาวไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเกลือมันก็จะติดอยู่ที่กาวนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นรูปวาดจากเกลือกันนะคะ
ให้โรยไม่ใช่
โรยเกลือกันไปเลยมีเกลือกันครบทุกบ้านไหมคะ โอเคมีครบ
จับ เดี๋ยวนี้
น้องให้ส่วนนี้ให้น้องๆทำเองก็ได้นะคะ
ใจเรากอดเอ้ยทำมา
น้องๆหลายคนมองสามารถทำกัน
โรยไปนี่
บอกนี่เขา
ได้ ค่อยๆโรยตามเส้นกันไปเลยนะคะ
เออย่าก็ทำอะไรได้
เก่งมากเลย น้องแก้วตาโรยโอเคน้องแก้วตาสามารถทำเองได้
ยายแล้วปั๊บ มั่ง
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะออกมาเป็นรูปเต่ากันหรือเปล่า
ได้ของท่าน บอกมันก็แค่นั้นเลย มันดีเรียบร้อยอาบน้ำได้
โอเคทำกันไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะในส่วนของการโรยเกลือนะคะถ้าเรารีบเดี๋ยวเกลือมันจะไม่โดนกาวนะคะ
เอาเบา
แก่ขาวมากเฉย เป็นหกสิบเลย
ของครูยัง
กาวเจมมันน้อยนะ
มันโรยอีกโรยอีก
เดี๋ยวเราให้เวลากันอีกสัก5 นาทีเนอะสำหรับการโรยเกลือ เดี๋ยวผู้ปกครองท่านใดน้องคนไหนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวยกมือบอกคุณครูหน่อยนะคะคุณครูจะขอดูผลงานหน่อยค่ะ
ที่สวยที่งามนี่
ไปแย่
แล้วเราก็ ของครูต่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวขอดูผลงานของน้องๆด้วยนะ
ลง
ไม่ต้องรีบนะคะเรายังมีเวลาค่ะ
นะ เนี่ย
เอามากุ้งย่าง
น้องเอกเสร็จหรือยังเอ่ย
เอ้ยตามจุดนั้น
ก็บ้านไหนนี่
โอ้ย และ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆกันนิดนึงเนอะแล้วเดี๋ยวเรามา ร่วมกันในการโชว์ผลงานในครั้งนี้กันนะคะ เดี๋ยวรอน้องอีกสักแป๊บหนึ่งน้องบางคนยังทำไม่เสร็จ
เนี่ย ตัวมันนะ
เจมส์ทำได้ไหม
โอ้ยอยู่
เลยอยู่
ครับ
รออยู่ รออยู่โอเครออยู่ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะออกมาเป็นตัว
รถพี่กาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวที่โอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะออกมาเป็นตัวเต่าหรือตัวอะไร
รถเฮียมากกว่า
เฮ้ย
โอ้ได้ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวโดน
เอ้ยแม่น้องพึกสวยมากเลยค่ะ
กูพูดไม่ดี
แม่อารยาสวยมากเลยค่ะ
โดนกู
น้องเจ้านายก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกนิดหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเรามายกผลงานถ่ายรูปพร้อมกัน เดี๋ยวรอน้องโอมก่อนน้องโอมยังโรยไม่เสร็จเลย น้องแก้วตาก็ยังโรยเกลืออยู่
โอ้มัน
ทำสิ
พอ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  เนอะ
น้องไฟรุดเก่งมากเลยค่ะ
เปลี่ยน
ยกของเดียว
ว่า ว่าแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งเนอะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันในโชว์ผลงานในครั้งนี้
มันจะเหลือ
อะไร
น้องที่ทำพ่อทำเอง
น้องแก้วตาเสร็จแล้วสวยมากเลย เดี๋ยวรอเพื่อน
ที่มันไม่ไปติด
เดี๋ยวนี้ ได้เข้าได้วะ นี่เลย
แม่น้องเอกเติมกาวเหรอคะแม่น้องเอก
แล้วกินอะไร
เราสามารถวาดเป็นรูปอื่นได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเต่านะคะถ้าเราวาดรูปไหนได้เราก็สามารถวาดได้ทุกรูปเลยค่ะ
เนี่ยกูห่าง
มือน้อง เรา
ถ้าในกรณีที่ เราไม่มีเกลือนะคะถ้าในส่วนที่เราจะใช้ทรายอะค่ะเราจะเปลี่ยนจากกระดาษลังสีน้ำตาลนะคะเป็นกระดาษ สีขาวนะคะถ้าเรากระดาษลังเนี่ยเราใช้ทรายโรยเนี่ยค่ะมันจะมองไม่เห็นว่าเราโรยเป็นรูปสัตว์อะไรนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นกระดาษสีขาวแทนสำหรับการโรยทรายนะคะจะได้เห็นรูปที่ชัดเจนขึ้น น้องแก้วตาเสร็จแล้ว
คุณรู้หมด
หลายๆคนน้องหลายๆคนเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานกันถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะผู้ปกครอง
นี่เราข้อ
ยกรูปกันขึ้นมาเลยค่ะ
คือ เนี่ย
เสร็จกันแล้วเสร็จกันทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของแต่ละคนจะออกกันมาเป็นเต่าหรือเปล่า ของน้องพึกนะโอเคของน้องพึกยังเป็นเต่าอยู่ โอ้อันนี้ของน้องเอกเต่าตัวใหญ่มากเลยค่ะของน้องเจมยังมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะขยับให้คุณครูดูอีกนิดนึง เห็นแค่ครึ่งเดียวเองยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร
เอาไปเถอะครู
มองไม่ โอเคไปเต่าก็ได้
มันไม่เหมือนหลังอะ
ของน้องธาราดาก็เป็นเต่าของน้องแก้วตาก็เป็นเต่าของน้องเจ้านายสวยมากเลยค่ะแม่
กระดาษ
น้องโอมคุณครูมองไม่เห็นเต่าของโอมเลย โอเคคุณครูมองเห็นแล้วครับสวยมาก เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะ
คุณครู มองเลย
ชูเลยค่ะชูผลงานเลยค่ะ1 2 3
ร้อน
โอเค
อะไรเนี่ยไหวที่ร้อน
ก็สำหรับกิจกรรมศิลปะบำบัดวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมการวาดภาพด้วยเกลือนะคะก็เดี๋ยวก็
มันมืด
เรามาสรุปกันก่อนว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง
มอง มันบาง
ก็วันนี้เราก็จะได้ในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดเล็กในการใช้นิ้วมือ ทากาว แล้วก็
นู่น
หยิบเกลือแล้วก็โรยเกลือนะคะนี่จะเป็นในส่วนของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก และเราก็ยังได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะวิชาการนะคะในการวาดเส้นพื้นฐานประกอบให้เป็นรูปเต่า นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมศิลปะบำบัดก็
ได้ได้
ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านน้องๆทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการทำกิจกรรมในครั้งนี้สนุกสนานมากนะคะก็เดี๋ยว
คอยจะจัง
ก็ยังไงก็ฝากผู้ปกครองนะคะถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ติดภารกิจนะคะเดี๋ยวเราจะมีการอัดคลิปให้ดูย้อนหลังนะคะก็ส่งผลงานมาย้อนหลังก็ได้ค่ะให้มา ดูกันหลายๆรูปนะคะว่าน้องสามารถทำได้กันหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมศิลปะบำบัดวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปล้างมือแป๊บ
ไปล้างมือกันด้วยนะไปล้างมือกันด้วย
ไป
ไอ้ที่มา ไอ้เท